ไปดูเรื่องของเจ้าแมวเหมียวตัวนี้ดีกว่าบอกเลยว่าแมวถึงกับขนลุกเมื่อเจ้าของทำแบบนี้
เออ เออ
มันขนลุกแล้วมันก็แลบลิ้นแหวะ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 เงี้ย
เอ้ย โอ้ย
คือตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ใช่
แค่เอานิ้วมาให้ดมแล้วทำไมทำไมต้อง
เออ เฮ้ย
เออ
ดูดิมันจะอ้วก
ขนาดนั้น น้องตาโตเอ้ยคุณดูคุณดูปฏิกิริยาของแมว โอ้มาอีกแล้วกินมาอีกยังอุ้ย
โอ้ย
ไปดีกว่า
โอ้ย ใจเย็นๆแล้วสรุปมันคืออะไรกันแน่
เอาเดี๋ยวจะบอกว่ามันคือกลิ่นอะไรนะคะคุณคะน้องแมวตัวนี้ชื่อว่าเจ้าลักกี้เรื่องของเรื่องคือเจ้าของเขาจก
เอออยากรู้
สะดือ
ฮะ
ฮะ
จกสะดือตัวเอง
โอ๊ย
มาให้น้องดม
โอ๊ย
จะโอ้โหกลิ่นสะดือของ
โอ้ย
เอาไว้
คุณ
มันช่าง
ทำให้แมวขนลุกขนพองได้ขนาดนี้
ทำให้น้องท้องไส้ปั่นป่วน
เออ
ไปหาหมอเถอะครับ
สยดสยองสะอิดสะเอียน
โอ้ยตายตายตาย
ผมว่าสะดือคุณเน่าแล้วล่ะฮะ
โอ้โห
คือ คือเอ้า
โอ๊ยทำไมต้องทำกับน้องแมว
ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์แซวบอกว่าโอ้โหกลิ่นดือเป็นเหตุสังเกตได้
เออกินดือทำให้เนื้อเต้นอ่ะ
คือมันขมคออ่ะคุณพูดตรงๆ
โอ้โห
แล้วตอนเนี้ยคอมเมนต์ก็บอกว่าสงสารน้องเพราะตอนนี้น้องเหลือเพียงแค่แปดชีวิตแล้ว
อันนี้เคลียร์ให้จบ
ชีวิตแรกได้ตายจากไปแล้ว
เขาว่ากันว่าแมวมีเก้าชีวิต
แล้วก็เนี่ยชีวิตแรกได้สิ้นไปแล้วสิ้นใจไปแล้ว
ใช่
เพราะ
เหลืออีกแปดชีวิตเท่านั้น
เพราะไอ้กลิ่นสะดือของเจ้าของ
มันทำให้น้องสิ้นใจ
โหดมากเลยคุณ
อ่าสงสารน้องอย่าไปแกล้ง
นี่ นี่ขนาดกลิ่นดือยังขนาดเนี้ย
คุณคุณคุณเคยไหมคุณเคยเอากลิ่นอะไรแปลกๆไปแกล้งแมวคุณนะ
เออผมไม่เคยเช็คเช็คกลิ่นดือตัวเองอะ
มันก็ต้องไปดูนะมันเป็นจุดที่เราเราไม่ค่อยถูไม่ค่อยแคะกันนะเออ
ต้องทำความสะอาดด้วยนะเออเอาคุณคุณคุณพ่อก่อนไม่ต้องแคะตอนนี้เดี๋ยวดิฉันจะเหลือชีวิตเดียวเหมือนกัน
ไม่แน่นะ
เออ
ไปล้างหน่อยก็ดีทำความสะอาดหน่อยก็ดีนะคะคุณคะขอบคุณคลิปจาก
อ๋อ
TikTok พี่ทิน้องกี้ นี่น้องลักกี้ไม่ไหวแล้วลักกี้
โอ้ย
สะดือยังขนาดนี้
เวียนหัว
แล้ว
ไม่อยากจะคิดถึงส่วนอื่น
เอาเอาเอา เป็นความรักของแมวและเจ้าของคู่นี้เขา
ดีไม่กลิ่นเล็บขบไปด้วย